ยดา
เล่นหนูคนเดียวเลย
เธอก็มาสิซูเปอร์ซี มาต่อบทกับฉันไหม
อีกแล้ว
เธอจะเล่นอะไร
ฉัน จะเต้นให้เธอดูด้วยลีลาของ moonwalk เธอสามารถทำได้ไหม
ได้
ไหนลองสิ
ได้มา
เฮ้ย
ทึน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 
ได้ใช่ไหม
ใช่
เชิญ
ไม่ต้องหรอกนะ
งั้นเราวางบทบาทใหม่
แต่ถ้าเกิดให้พี่ทอมเต้นให้พี่ทอมเต้น
เธออุตส่าห์รอดไปแล้วเธอจะกลับมาหยิบกับระเบิดทำไม
จะกลับไปเล่นเขา
วางบทบาทใหม่เดี๋ยวผมเป็นโจรพี่เป็นตำรวจ
ผมเป็นนายพรานผมเป็นนายพราน
ผมเป็นโจรผมเป็นโจร
ผมเป็นนายพรานผมจะไปล่าสัตว์ผมถือปืนเจอยิงลิงเข้าไป
ยิงทำไมลิง
ฮะ
ยิงลิงทำไมเอาไปทำไม
เอาไปประกอบอาหาร
โอ้ย
แล้วลิงหล่นมาปุ๊บเอ้าตายกันเป็นนายเรื่องนี้ชื่อนางอายลื่นตกต้นไม้
อุ้ยเคยดูนางอายอุ้ยเคยดูนางอาย อะไรอ่ะ
นางอายลื่นตกต้นไม้ไปแล้วครับหนึ่งตัว เชิญครับพี่เติ๊ด
พี่เหว่งครับ
ครับ
อันนี้อะไร
ผม
ข้างในผมนี่ผมจับอยู่นี่คืออะไรฮะ
หนังหัว
อันเนี้ยที่เอานิ้วจับอยู่นี่คืออะไรฮะ
ผม
ต่อเท้าผมนะผม
แตกปลายไหม
ไม่แน่ใจมองไม่ออกฮะมองไม่ออก
มองดูสิ
มองไม่ออกไง
ไม่ออกได้ไงวะ
เริ่มผูกตามแล้ว
เนี่ย
มองไม่ออก
อ่ะ
ลองจับดูได้ไหมจะได้รู้ว่า
จับ การจับต้องมียกเว้น สิ่งไหนที่ไม่จำเป็น แล้วคุณก็อย่ามาจับ
การจับต้องมียกเว้น
จับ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 